ย้อนรอยเรื่องเล่าของเจ้าฟ้าจ๋ายหลวงนะครับ เจ้านางเขมวดีนะครับนำอัลบั้มภาพมาอวดข้าพเจ้า ซึ่งส่วนมากก็เป็นภาพพี่น้องเครือญาติทางบิดา ก็คือเชื้อสายเชียงตุง มีหลายท่านที่ข้าพเจ้ารู้จักแล้ว เพราะว่าได้พบกันที่ตองยี ได้แก่เจ้าบัวสวรรค์ เจ้าพี่เจ้าฉายเมือง และอีกท่านหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่รู้จัก ก็คือหนุ่มน้อยหน้าตาเกลี้ยงเกลาอายุราว 27-28 ปี ท่านว่าได้ไปศึกษาที่ออสเตรเลียนะครับ อยู่ถึง 5 ปี ข้าพเจ้ายังจำได้ว่าได้สนทนากันเป็นภาษากรุงเทพอย่างสนุกสนาน เพราะท่านพูดภาษากรุงเทพภาษาไทยได้ พอขยับปากก็จะถามชื่อ เพื่อจะได้รู้จักไว้ล่วงหน้า ด้วยว่าเมื่อมาถึงเชียงตุงแล้วจะได้ไม่ต้องถามผู้ใด ก็พอดีเจ้าเขมวดีกล่าวขึ้นว่า นี่คือเจ้าฟ้าเชียงตุง ได้ยินเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าก็เหงื่อออกซึม ทั้งที่เพิ่งจะอาบน้ำมาใหม่ๆ แข็งใจถามซ้ำไปอีกว่าองค์ปัจจุบันหรือนี่ ก็ได้รับคำตอบว่าใช่ ข้าพเจ้าก็เลยยิ่งงันคอแห้งตีบตันไม่อาจจะกล่าวอะไรออกมาได้อีก ในใจก็ใคร่ครวญไปถึงถ้อยคำที่ได้สนทนา กับท่านผู้ที่ข้าพเจ้าได้นำไก่บางกอกตัวใหญ่เบ้อเร่อมาปล่อยไว้ที่นี่ ที่บังเอิญไปถามท่านว่าท่านทำงานอะไร และแม้กระทั่งท่านตอบสั้นๆว่าปกครอง ข้าพเจ้าผู้แสนเขลาก็ยังไม่เฉลียวใจ ทั้งนี้เพราะเจ้าฉายเมืองเป็นครูแผนใหม่ ที่ให้ข้าพเจ้าได้ใช้ความสามารถ รู้เอาเองว่าใครเป็นใครโดยไม่ต้องแนะนำ และข้าพเจ้าก็เป็นผู้ไม่สามารถในเรื่องนี้ แม้รู้ว่าแขกที่มาในงานเลี้ยงนั้นแต่ละท่านล้วนแต่เป็นเจ้าเป็นจอม ก็ยังนึกไม่ถึงว่าจะมีเจ้าฟ้าเชียงตุงร่วมอยู่ด้วย เพราะในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าเป็นนายอยู่ในเชียงตุง ไม่ว่าจะไปพักบ้านใครเจ้าของบ้านก็คงจะต้องพาข้าพเจ้าไปคารวะแน่นอน แต่ว่าเชียงตุงเป็นรายการสุดท้ายที่ข้าพเจ้าจะได้ไปศึกษาภาษาเขิน จะละเว้นเสียหรือก็เสียดาย ทั้งเจ้าชายเมืองก็ได้กำหนดนัดเวลาไว้อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว กับเจ้าของบ้านผู้ที่จะรับข้าพเจ้าไว้อยู่ด้วย ซึ่งข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดแน่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันหมดหนทางแก้ ต้องให้เป็นไปตามรายการนี้ กาลิมานไตในรัชฉานนะครับ ดร.บรรจบพันธุเมธา 4 กรกฎาคม 2526 เจ้าฟ้าจ๋ายหลวง เจ้าฟ้าหลวงนครเชียงตุงองค์สุดท้ายนะครับ